พวกหนูๆที่น่ารักทุกคนคะ ถึงแม้พวกหนูๆจะไม่อาจสัมผัสความงามด้วยการมองเห็นได้ แต่หนูสามารถสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกนึกคิดและจินตนาการ โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราเป็นบ้านที่สามารถเติมฝันและปันรักให้กับพวกหนูได้เป็นอย่างดีนะคะ พวกหนูต้องตั้งใจเรียน เพราะการศึกษาคือแสงสว่างแห่งชีวิต ชีวิตนั้นได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ความสำเร็จของทุกคนล้วนก่อเกิดจากความเพียรพยายาม วิริยะอุตสาหะ เราต้องภาคเพียรที่จะเรียนรู้เพื่อสานฝันให้เป็นจริง เป็นการเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ในชีวิตประจำวัน และอยู่ในสังคมได้อย่างปกติและมีความสุขนะคะ ในคุณค่าของความเป็นคนนั้น ไม่ได้อยู่ที่ความบกพร่องของคน คุณค่าของคนอยู่ที่ใจ หนูๆทุกคนสามารถเป็นคนที่มีคุณค่าได้ ด้วยการที่เราคิดดี พูดดีและทำดี จะไม่มีหนูคนใดที่ถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียว หนูๆจะไม่มีความเงียบเหงา จะมีคนที่ใจดีแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมเยียนอย่างสม่ำเสมอที่บ้านรามอินทราแห่งนี้นะคะ และสุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนตลอดไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ